โอ้ <laughs> เป่าลมใส่ก่อนเลย กราบขอบพระคุณคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามค่ะ เอาลูกด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหวานหวาน เสียงหวานหวาน <laughs> เก่งมากค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เมตตานะคะ วันนี้เมตตาปิดร้านให้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ โอ้ สวัสดีใหญ่เลย <laughs> กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่จ๋าที่เอ็นดูเมตตาในวันนี้นะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆประการค่ะอันนี้ก็คือน้องแอนนานะคะ น้องตาบอดหนึ่งข้างค่ะ คุณแม่จ๋า ตาบอดข้างนี้นะคะ นี่ นี่ตาน้องบอดข้างนี้นะคะ ก็จะขาวเลยเนาะนะคะ อันนี้คือตาดีนะคะ เวลาน้องควานมาป้อนหรือว่ามายื่นอะไรก็ จะยืนข้างนี้เนาะนะคะ น้องจะได้เห็นนะคะ ผลไม้ล้นตะกร้าเลย <laughs> ผลไม้ล้นจุกๆเลยค่ะนะคะ น้องถ้าเป็นยาเนเปียน้องก็จะเด็ดกินแต่ยอดนะคะ คุณแม่จ๋านี่ เด็ดกินแต่ยอดนะคะนุ่น ลำต้นก็ต้องเก็บทิ้งหมดนะคะนุ่นกองเป็นภูเขาเลยนะคะนุ่นทางนู้นนะคะ กองเป็นภูเขาเลยนะคะ ถึงแม้พ่อควานจะตัดมาอ่อนแค่ไหนเนาะนะคะ <laughs> คือฟันน้องเหลือน้อยแล้วคุณแม่จ๋า ฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูช่องเล็กๆนะคะ ครอบครัวเล็กๆนะคะ ของเราด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า อร่อยเลยนะคะสะบัดหูใหญ่เลย สะบัดหูใหญ่เลย อ๋อมอมอม ก็เมื่อก่อนน้องก็มีเพียงต้นไม้นะคะ เป็นร่มเงาเนาะนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ ตั้งแต่เอ่อ น้องควานรู้จักไลฟ์อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ มีแม่แม่มีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาช่วยเหลือเนาะนะคะ ชีวิตน้องก็ดีขึ้นค่ะ คุณแม่นะคะ มีบ้านอยู่นะคะ มีบ้านนะคะ เป็นร่มเงาเนาะนะคะ ไม่ต้องตากแดดตากฝนนะคะ เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็นะคะมีผลไม้ก็ได้ทานบ้างได้ไม่ได้ทานบ้างเนาะนะคะ เพราะว่า น้องควานก็ พยายามแล้วก็ทำเต็มที่แล้วเนาะนะคะ ในแต่ละวันก็ <laughs> พยายามไลฟ์ตั้งแต่เช้าเนาะนะคะ บางทีก็อยู่จนถึงดึกดื่นเลยนะคะ เพื่อที่จะมีคะแนนซื้อยาซื้ออาหารให้เขาทั้งสองเชือกได้ทานเนาะนะคะ ก็ แต่ว่าช่องเราก็ ผู้ติดตามน้อยเนาะนะคะ มีแม่ เอฟ ซี รู้จักน้อยนะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า ฝากช่องเล็กๆนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดอ้อมใจของคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามเป็นอย่างสูงเลย โอ้กอบกวยใหญ่เลยนะคะ ถ้าว่าเป็นอ้อยอ้อยเป็นต้นๆนี่คือน้องกินไม่ได้แล้วนะคะ คุณแม่จ๋าอันนี้ก็คืออ้อยคั้นน้ำนะคะ อ้อยคั้นน้ำคือเราต้องเอาอ้อยคั้นน้ำเนาะนะคะ ไม่งั้นเขาก็กินไม่ได้นะคะ แล้วก็ผ่าเป็นท่อนปอกเปลือกนะคะ มาเรียบร้อย อันนี้คือทานได้บ้างน้องเป็นช้างที่ชอบทานอ้อยนะคะ แต่ว่าฟันตั้งแต่ฟันน้องร่วงเยอะนะคะ น้องก็กินไม่ได้เลยนะคะ กินอ้อยไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ <coughs> ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามอีกครั้งนะคะ คุณแม่จ๋าเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวก็จะโหลดไม่ได้นะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ